หลายๆคนจะเห็นนะครับสำหรับช่องผมก็มีความหลากหลายของเกมสล็อตแต่เราเล่นอยู่ค่ายเดียวครับ พี จี ครับ บอกเลยครับ แค่เล่นค่าย พี จี ก็ ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที Yard ครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Treasure Attack อ่านว่า Attack ใช่ไหม โอเค ก็ตามนั้นแหละ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ตื่นเต้นอยู่แป๊บหนึ่งปั๊มปั๊ม <laughs> ก็สำหรับใครนะครับ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ที่ยังไม่อะไรไม่รู้สักอย่าง ก็ดูคลิปของลุงไปก่อนนะครับ นี่คือเกมครับ อุ้ย วิธีชนะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย วิธีเยอะมาก มาครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอ้ย อย่าลืมนะครับ ถ้าเล่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลิกพอแล้ว แต่ลุงจะมาโชว์แตก เกมไหนแตก เกมนั้นลุงแนะนำ ถ้าลุงเล่นแล้วไม่แตก ไม่มี เอ้ย ไป เรียบร้อย ยัง อุ้ย scatter ต้องสี่ตัว ใช่ไหม เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันพลาดครับ ดูกันดีกว่า ต้องสี่ตัวครับ สี่ตัวขึ้นไป โอเค มา มาครับ โอเคครับ ไปครับ ใจคอไม่ดีเลยครับ มีกดซื้อฟรีนะครับ แต่ สำหรับลุงนะครับผม สิบสาม อี ที Yard ไม่มีทางครับ ที่เราจะซื้อฟีเจอร์ฟรี เราจะปั่นกันครับ เราสายปั่นครับ ใครสายปั่นกดหนึ่งไลค์ ขอแค่นั้นพอ ก็เดี๋ยวเราปั่นโชว์ครับ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god อ๋อ พอได้แล้วมันก็จะได้คูณอีก โอเค เราจะกลับมาใหม่ครับ แต่ถ้าได้ก็ได้ต่อเนื่อง ได้ไปยาวๆเลย โอ้ยสวยครับ มาแล้วครับผม scatter อีกอันเดียว อีกอันเดียวครับ อีกอันเดียวครับ ขอแค่อันเดียวครับ เราไม่ซื้อ free spin อยู่แล้ว เราเอาไหวไหม เฮ้เฮ้ one two three ไม่ใช่เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเค มาครับขอเคตัว แม่ เสียดาย สำหรับเกมนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ ผมจะเอาทุนมาที่ สามร้อย บาทครับ หมุนไปเรื่อยๆ หลายๆคนจะเห็นนะครับสำหรับช่องผมก็มีความหลากหลายของเกมสล็อตแต่เราเล่นอยู่ค่ายเดียวครับ พี จี ครับ บอกเลยครับ แค่เล่นค่าย พี จี ก็ แตกแล้ว ชนะหมุนฟรี ยังพูดไม่จบประโยคเลย เจ๋ววะ ไป ครั้งที่สิบ ขอคิงลงตัว อือหือ ไปครับ อืม อืมเริ่มเอื้อ ได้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  สิบโอ้ยมีร่วง มาครับเคครับ ขอเคหน่อยโอ้ย สวยพี่ ไปครับเหลือสี่ครั้งสุดท้าย scatter อีกรอบนึงนะขออีกสักรอบนึง อืมเสียดายครับถ้า scatter สักสามก็พอเนาะ ผมบอกแล้วเกมไหนเล่น เกมนั้นแตก ถ้าไม่แตกไม่มีเล่นอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ และนี่คือเงินรางวัลรวมครับ ว้าว โอเคครับ เรียบร้อยครับแตกแล้ว อิ่มสบายใจโอเคและอย่างที่บอกครับถ้ามันแตกแล้วมันไม่แตกต่อเนื่องอยู่แล้วยังไงก็ต้อง เอาแค่นี้พอไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าแต่ถ้าใครอยากเล่นนะครับใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกไปที่ลิงก์นะครับแล้วมาเล่นเกมนี้สนุกดีชอบครับลุ้นด้วยทั้งวัน <laughs> โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับ